ตอนที่ 77 ตระกูลอิน เขาพาเธอขับรถบูกติออกไปบนเส้นทางที่เธอคุ้นเคยกู้ซีเฉียวแอบตกใจไม่น้อย นี่คือทางไปวิลล่าตระกูลกู้ เธอเอียงศีรษะเล็กน้อยมองไปที่เจียงซูเสวียนท่าทีเวลาเขาขับรถดูจริงจังมากริมฝีปากของเขาเม้มแน่นใต้เงาจมูกที่สูงโด่ง ใบหน้าที่เย็นชาแต่หล่อเหลาของเขาไม่แสดงสีหน้าใดๆและยิ่งทำให้เขาดูสูงส่งและน่าเกรงขาม รถคันนี้มุ่งหน้าเข้าไปที่หมู่บ้านซานเหอจริงแต่ขับผ่านวิลล่าเลขที่16ไปและขับต่อเข้าไปด้านใน หมู่บ้านซานเหอเป็นมรดกโบราณที่ตกทอดต่อกันมาเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาคนร่ำคนรวยและคนมีอำนาจแห่งเมืองเอ็น ที่แห่งนี้มีกฎที่ไม่เคยได้ยินจากที่อื่นมาก่อนนั่นคือตระกูลไหนที่มีอิทธิพลกับเมืองเอ็นมากที่สุดก็จะมีวิลล่าอยู่ด้านในสุด ในหมู่บ้านนี้มีวิลล่าอยู่ทั้งหมด20หลังดังนั้นตระกูลกู้แท้จริงแล้วก็เป็นแค่คนรวยชายขอบก็เท่านั้น เจียงซูเสวียนขับรถเข้าไปด้านในและไม่มีท่าทีจะหยุดจอดวิลล่าที่เขาขับผ่านยิ่งลึกก็ยิ่งดูอลังการและน่าเกรงขาม ในที่สุดรถก็ได้มาจอดณวิลล่าที่อยู่ลึกที่สุดเมื่อมาถึงก็เป็นเวลาพลบค่ำไฟในวิลล่าต่างเปิดสว่างไสว ภายในเป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่อนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดงานคานแกะสลักลงสี อีกทั้งมังกรที่แกะสลักอยู่บนยอดหลังคาราวกับมีชีวิตทำทีราวกับจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ในที่สุดกู้ซีเฉียวก็เข้าใจแล้วว่าอะไรคือความรุ่งโรจน์อะไรคือคำว่ารวยจนเทียบกับประเทศประเทศหนึ่งได้ ไม่เสียทีที่เป็นตระกูลที่มีมรดกมากที่สุดแห่งเมืองเอ็นไม่เสียทีที่เป็นตระกูลที่สามารถเข้าไปพัฒนาธุรกิจที่เมืองหลวงได้ หากเทียบตระกูลกู้กับตระกูลอินแล้วตระกูลกู้เทียบไม่ได้เป็นแม้แต่ปลายนิ้วก้อยของตระกูลอิน เข้าไปกัน เมื่อเห็นกู้ซีเฉียวหยุดยืนอยู่ข้างประตูเจียงซูเสวียนก็เดินนำเธอขึ้นไป นี่คือวิลล่าของเซ้าหยวนเขาวางแผนที่จะพาเธอมาพบกับครอบครัวของเขาตั้งนานแล้ววันนี้ถือว่าได้โอกาสเหมาะพอดี ด้านหลังประตูเป็นทางเดินอินเซ้าหยวนนั่งอยู่ตรงที่นั่งบริเวณทางเดินกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือเพลินอยู่รอจนเจียงซูเสวียนเรียกชื่อเขาถึงจะรู้สึกตัว มาช้าจัง อินเซ้าหยวนพาคนทั้งสองเดินเข้าไปด้านใน เบื่อจะแย่อยู่แล้ว ต้องเดินผ่านโถงทางเดินอีกสองโถงถึงจะไปถึงตึกหลักได้ สองข้างทางของแต่ละโถงทางเดินมีทหารยามเฝ้าอยู่สี่นายกู้ซีเฉียวเห็นดังนั้นก็ตกใจ นั่งสิแม่ผมได้ยินว่าเฉียวเฉียวจะมาเลยรีบไปซื้อข้าวของแถมยังว่าผมที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าคิดว่าน่าจะใกล้กลับมาแล้ว อินเซ้าหยวนหยิบนมขวดหนึ่งให้กู้ซีเฉียวแล้วหันไปถามเจียงซูเสวียน ใช่แล้วคุณปู่อยู่ที่ห้องหนังสือท่านมีเรื่องอยากคุยกับพี่ด้วย เจียงซูเสวียนเคารพในตัวคุณปู่อินไม่น้อยเขาไม่ได้พูดอะไรมากได้แต่กำชับบางอย่างกับกู้ซีเฉียวแล้วเดินขึ้นด้านบนไป เมื่อเขาลับสายตาไปแล้วอินเซ้าหยวนถึงได้เอ่ยกระซิบกระซาบกับกู้ซีเฉียว เธออยู่บ้านฉันมีอะไรที่เขาต้องไม่วางใจด้วยเกินไปจริงๆกู้ซีเฉียวชำเลืองมองเขาเม้มปากแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะเจียงซูเสวียนไม่ได้บอกว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน ดังนั้นตอนแรกเธอจึงคิดว่าเขาจะพาเธอออกมาเที่ยวเล่น คิดไม่ถึงว่าเขาจะพาเธอมาที่วิลล่าตระกูลอิน อินเศร้าหยวนรับเธอเป็นน้องสาวแต่การมาที่วิลล่าตระกูลอินครั้งแรกของเธอเธอกลับมามือเปล่าเสียนี่ เธอฝืนหัวเราะยื่นมือขาวออกมากดที่ขมับนี่เธอดูเสียมารยาทเสียจริง เธอเป็นอะไรไป อินเศร้าหยวนพูดเพลินพอเห็นกู้ซีเฉียวไม่สนใจเขาจึงยื่นมือมาโบกไปมาที่ตรงหน้าของเธอจนกู้ซีเฉียวต้องตีมือเขา พี่ชาย ทั้งสองกำลังตั้งท่าจะสู้กันจู่ๆก็มีเสียงแหลมดังขึ้นจนกู้ซีเฉียวต้องหันไปหาที่มาของเสียง เธอเห็นเพียงเด็กผู้หญิงอายุราว 17-18 คนหนึ่งยืนอยู่ที่ข้างประตู ดวงตาของเธอมองผ่านกู้ซีเฉียวไปจากนั้นก็ยิ้มสดใสให้กับอินเศร้าหยวน พี่ชายวันนี้มีแขกเหรอ อินเศร้าหยวนไม่ได้มองคนคนนั้นตรงๆและตอบอย่างขอไปทีเมื่อเห็นกู้ซีเฉียวสงสัยเขาเลยก้มลงไปกระซิบข้างหูเธอว่าที่จริงฉันไม่รู้จักเด็กคนนี้หรอกเป็นญาติที่ห่างมากๆๆๆไม่รู้ว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน อินเฟยเฟยเห็นว่าอินเศร้าหยวนไม่มีท่าทีสนใจเธอแต่ดันพูดกับหญิงแปลกหน้าอีกคนเธอเลยอดไม่ได้ที่จะหันไปมองกู้ซีเฉียว ในภาพจำของอินเฟยเฟยแม้อินเศร้าหยวนจะเป็นคนเหลวไหลแต่ก็ไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้าน เพราะทุกคนรู้ดีว่าเขาแค่เล่นสนุกไม่ได้จริงจังกับผู้หญิงเหล่านั้นแต่คราวนี้เขากลับพาหญิงผู้นี้มาเปิดตัวงั้นหรือ นี่มันเหลวไหลเกินไปแล้วนะแม้แต่เธอก็มีโอกาสเหยียบมาบ้านตระกูลอินแบบนับครั้งได้ อินเฟยเฟยลอบขมวดคิ้วน้อยๆเธอรู้ดีว่าตัวเองไม่ใช่ญาติสายตรงของตระกูลนี้ ดังนั้นจึงได้แต่พยายามเอาใจคุณนายอินจนนานวันเข้าก็ทำให้คนตระกูลอินพากันเอ็นดูเธอยกเว้นอินเศร้าหยวน อินเศร้าหยวนเป็นคนที่เอาใจยากในสายตาของเขานอกจากคนรักแล้วก็ไม่มีใครอื่นที่เขาจะสนใจ ต่อให้อินเฟยเฟยใช้ความพยายามทั้งหมดของเธอก็ไม่สามารถทำให้อินเศร้าหยวนหันมาสนใจเธอได้ เธอจึงไร้ปัญญาจะผูกมิตรกับเขาได้แต่พยายามขอคะแนนจากคุณนายอินเสียเป็นส่วนใหญ่ ตอนที่ฉันไปเดินช็อปที่ห้างสรรพสินค้าบังเอิญเจอคุณป้าเข้าคุณป้าเลยพาฉันกลับมาด้วย คุณป้ากำลังคุยกับคุณพ่อบ้านอยู่ด้านนอกดูท่าใกล้จะเข้ามาแล้วพี่ชายคิดว่า อินเฟยเฟยเหลือบมองกู้ซีเฉียวแบบไม่ให้เธอรู้ตัว เธอต้องการพูดเตือนอินเศร้าหยวนว่าคุณนายอินก็คงทนเห็นเขาพาสาวๆมาที่บ้านแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเล่นสนุกกันข้างนอกก็ยังพอทำเนาแต่นี่พากลับมาถึงบ้านตระกูลอินทำให้บ้านแปดเปื้อนเปล่าๆด้วยเหตุนี้เธอจึงเตือนอินเศร้าหยวนให้เขารีบพาผู้หญิงคนนี้ออกไป เธอรู้สึกว่าต่อให้ครั้งนี้อินเศร้าหยวนไม่รับในน้ำใจนี้แต่ก็คงจะเกิดความประทับใจในตัวเธออยู่บ้าง แต่ที่ไหนได้เธอกลับเห็นอินเศร้าหยวนมองเธอด้วยท่าทีเย็นชา อินเฟยเฟยรู้สึกว่าแค่สายตานี้ของเขาก็แทงทะลุหัวใจเธอทำให้เธอทั้งโกรธทั้งอาย ถึงตอนนั้นหากโดนคุณป้าตำหนิก็อย่าหาว่าเธอไม่เตือนก็แล้วกัน อินเฟยเฟยหลุบตาลงซ่อนสายตาไม่ประสงค์ดีของตนเอาไว้ ของพวกนี้ยกเข้ามาเบาๆนะ เสียงด้านนอกประตูค่อยๆดังเข้ามาอินเฟยเฟยเอ่ยปากเรียกคุณป้า จากนั้นเดินตามออกไปแล้วหันกลับมาเหลือบมองกู้ซีเฉียวด้วยสายตาเย็นชา นี่มันอะไรกัน เมื่อเห็นอินเฟยเฟยมีท่าทีเช่นนั้นอินเศร้าหยวนก็ขว้างถ้วยในมือลงบนพื้นดวงตาดอกท้อคู่นั้นรีลงแฝงด้วยความโหดร้าย อินเฟยเฟยคนนี้มีท่าทีแปลกๆตั้งแต่มาถึงเธอไม่เพียงไม่ทักทายกู้ซีเฉียว แต่ยังหันกลับทำทีหยามเกียรติเธอเสียอีกเธอคงคิดว่าที่นี่เป็นบ้านเธอไปแล้วกระมัง เมื่อคิดได้ดังนี้อินเศร้าหยวนก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่กู้ซีเฉียวหวังว่าเธอจะไม่เก็บเอาคำพูดของอินเฟยเฟยมาใส่ใจ กู้ซีเฉียวลุกขึ้นด้วยท่าทีประหม่าถามเขาเสียงเบา อ้าวแม่นายกลับมาแล้วเหรอ เธอไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของอินเฟยเฟยเลยสักนิดหากแต่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ควรจะกังวลด้วยซ้ำ ใจเธอนี่มันได้จริงๆนะ อินเศร้าหยวนพูดพึมพำ นายพูดว่าอะไรนะ กู้ซีเฉียวได้ยินไม่ถนัดเธอรู้สึกอึดอัดเล็กๆพลางมองออกไปที่ประตู พูดตามตรงเธอรู้สึกประหม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะคนภายนอกต่างเข้าใจว่าเป็นเธอที่บีบคั้นให้พี่สาวตัวเองต้องตกอยู่ในสภาพแบบนั้นซึ่งชื่อเสียงก็ไม่ได้ดีอะไรนัก ฉันบอกว่าเธอไม่ต้องตื่นเต้นไปถือว่าเขาเป็นแม่บุญธรรมของเธอวางใจเถอะเขาคงไม่กินเธอหรอกน่า อินเศร้าหยวนข่มความโกรธลงนี่เป็นครั้งแรกที่กู้ซีเฉียวมาที่นี่เขาไม่ควรจะไปให้ค่าโกรธเคืองคนที่ไม่สำคัญแบบอินเฟยเฟย เขาลุกยืนขึ้นมองไปด้านนอกประตูท่าทีสงสัยว่าแม่ของเขาซื้ออะไรมาบ้างเหตุใดถึงโหวกเหวกเสียงดังเช่นนั้น หญิงที่เดินเข้ามามีท่าทีสุภาพสง่างามไม่มีร่องรอยความชราแฝงอยู่บนใบหน้าเลยสักนิด หญิงคนนี้มีดวงตาสุกใสดังหยดน้ำเปล่งประกายระยิบระยับ กู้ซีเฉียวถูกเธอดึงตัวเข้ามากอดก็ผงะไปเดี๋ยวนะความสัมพันธ์พัฒนาไปเร็วเช่นนี้ดูจะแปลกไปหน่อยไหม ใช่เฉียวเฉียวใช่ไหมในที่สุดไอ้เด็กไม่เอาไหนก็พาเธอมาบ้านจนได้ดูสีหน้าตาจิ้มลิ้มสวยงามเสียจริง ถังเยี่ยนหลิงคลายกอดเธอดวงตางามราวดอกท้อเหมือนดวงตาของอินเศร้าหยวนมองไปที่กู้ซีเฉียวหัวจรดเท้า เด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าคิ้วงามละเอียดอ่อนดวงตาสีเข้มดุจคลื่นน้ำริมฝีปากสีอ่อนราวสีกลีบดอกท้อ ผมสลวยดำขลับราวหมึกใบหน้าที่เรียบเนียนสว่างใสราวหยกท่าทีที่ดูเป็นเด็กดีเชื่อฟังช่างน่าเอ็นดูเสียเหลือเกิน ตอนที่ 78 เอาความมั่นใจมาจากไหน นี่คือลูกสาวในอุดมคติของเธอแท้ๆเลยถังเยี่ยนหลิงยิ่งมองยิ่งชอบเด็กสาวคนนี้ เมื่อเหลือบมองไปเห็นร่างผอมบางของเธอคิ้วเรียวก็ขมวดขึ้น แต่ว่าหนูผอมเกินไปต้องบำรุงมากๆหน่อย อีกทั้งยังไม่ลืมหันไปกำชับ ลุงเฉินช่วยเอาของที่ฉันซื้อมาไปไว้ที่ห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องเศร้าหยวนที ถังเยี่ยนหลิงเริ่มตกแต่งห้องสำหรับกู้ซีเฉียวตั้งแต่หลายวันก่อนแม้ว่าอินเศร้าหยวนจะไม่ได้พาเธอเข้าบ้านในฐานะลูกสะใภ้ แต่การรับเธอมาเป็นลูกสาวก็ทำให้เธอพอใจเป็นอย่างมาก ลูกชายของตัวเองที่วันๆทำตัวไม่อยู่กับร่องกับรอยแต่กลับจัดการเรื่องนี้ได้ไม่เลวเลย ไม่รู้ว่าคิดอะไรจู่ๆเธอก็แอบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วกดแชะไปที่กู้ซีเฉียวที่ยังยืนงงอยู่ ติ๊งระบบตรวจพบว่าความรู้สึกดีที่ถังเยี่ยนหลิงมีต่อ host มีค่าสูงถึง60จะเพิ่มเธอเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่มิตรหรือไม่ ลมหายใจอุ่นๆยังคงหลงเหลืออยู่บนกายเธอพร้อมกับกลิ่นหอมจางๆจากร่างกายของถังเยี่ยนหลิง กู้ซีเฉียวตอบรับระบบทันทีคำถามคือเพิ่งเจอกันครั้งแรกความรู้สึกดีที่มีให้ก็สูงขนาดนี้เลยหรือ เธอลูบกำไลข้อมือที่ถังเยี่ยนหลิงเพิ่งสวมให้เธอเมื่อครู่รู้สึกมึนงงเล็กน้อย ทันทีที่เธอซึ่งฝึกฝนวิทยายุทธโบราณจนไปถึงขั้นเกลากระดูกได้สวมกำไลนี้ก็สัมผัสได้ถึงพลังจากกำไลที่ไหลเวียนในร่างกาย พลังจากกำไลนี้ไหลเวียนและเสริมพลังลมปราณตัวเธอในทันทีที่สวมถือเป็นของมีค่าหายากชิ้นหนึ่ง แต่ต่อให้เป็นของรับขวัญของขวัญชิ้นนี้จะล้ำค่าเกินไปหน่อยไหมนะ คุณป้า ในที่สุดอินเฟยเฟยก็หาโอกาสพูดแทรกได้เธอสะกดกลั้นความตกใจและความกระอักกระอ่วนของตัวเองเอาไว้แล้วเข้าไปจับมือกู้ซีเฉียวด้วยความเป็นมิตร คุณหนูคนสวยคนนี้ดูเหมือนหนูจะไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะ เธอมองออกว่าถังเยี่ยนหลิงมีท่าทีเช่นไรต่อกู้ซีเฉียวเธอรู้ทันทีว่าตนทำผิดไปจึงรีบเปลี่ยนท่าทีตามถังเยี่ยนหลิง คนนี้คือลูกสาวบุญธรรมของป้าพวกเธอสองคนอายุเท่ากันเฟยเฟยหนูต้องดูแลกันและกันให้ดีนะจ๊ะ ถังเยี่ยนหลิงยกมุมปากขึ้นยิ้มอย่างสุภาพอ่อนโยน เธอกลัวว่ากู้ซีเฉียวจะอึดอัดที่มาบ้านนี้เป็นครั้งแรกจึงตั้งใจหาเด็กสาวที่อายุไล่เลี่ยกันมาอยู่เป็นเพื่อน รับเป็นลูกสาวเหรออินเฟยเฟยอิจฉาตาร้อนอดไม่ได้ที่จะกัดฟันกรอด เธอใช้เวลา10 กว่าปีกว่าจะได้รับความโปรดปรานเพียงน้อยนิดจากถังเยี่ยนหลิง แต่จู่ๆกลับมีใครที่ไหนไม่รู้ได้เข้ามาอยู่ในรังหงมาเป็นลูกสาวบุญธรรมของถังเยี่ยนหลิงมาเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลอินเสียนี่ กู้ซีเฉียวเธอจำชื่อนี้ได้ดีก็แค่ลูกนอกสมรสคนนั้นของตระกูลกู้มิใช่หรือ ดูถ้าจะมีความสามารถไม่เบาถูกทอดทิ้งหลายปีแต่ก็ได้กลับมาอยู่ที่ตระกูลกู้ จนทำให้ลูกสาวคนโตตระกูลกู้ต้องตกระกำลำบาก มาตอนนี้กลับมักใหญ่ฝ่ายสูงอยากมาอยู่ตระกูลอิน เธอจ้องมองใบหน้างามและผิวที่ขาวราวกับหยกของกู้ซีเฉียวอีกทั้งสายตาอ่อนโยนที่อินเศร้าหยวนมองเธอ ทันใดนั้นเธอก็คาดเดาว่าไม่แน่ใจว่าอินเศร้าหยวนอาจจะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังก็ได้ อินเฟยเฟยแซงมองไปที่กู้ซีเฉียวด้วยสายตาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความปรารถนาดี หากแต่ในใจเอาแต่คิดว่ารอก่อนเธอรอให้อินเศร้าหยวนเบื่อเธอขึ้นมาเมื่อไหร่คงมีเรื่องสนุกให้ดูแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้นเธอก็ยิ่งแสร้งยิ้มอย่างเป็นมิตรออกมา ในแวดวงระดับสูงของเมืองเอ็นคนทั้งหลายต่างรู้จักกู้ซีเฉียวเพียงผิวเผินเท่านั้น แน่นอนว่าพวกเขาเองก็ขี้เกียจจะเสียเวลาไปอยากรู้อยากเห็นกับเรื่องของเด็กโดนทิ้งแค่คนเดียว ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่มีใครเข้าใจตัวตนของเธอจริงๆมีแต่ให้นิยามเธอว่าเป็นลูกนอกสมรสงูพิษพวกเนรคุณคนก็เท่านั้น กู้ซีเฉียวไม่ใส่ใจกับสิ่งเหล่านี้เลยสักนิดแต่ที่ทำให้เธอปวดหัวก็คือเมื่ออินจี้เหนียนกลับมา เขาไม่ได้กลับมาธรรมดาแต่ยังมอบของขวัญราคาแพงที่เลือกมาให้เธอเป็นพิเศษอีกต่างหาก อินเฟยเฟยจ้องมองที่ถุงนั้นตาไม่กระพริบสองตานั้นจับจ้องมองราวกับจะเจาะรูเพื่อเข้าไปดูให้เห็นว่าเป็นของขวัญอะไรเสียให้ได้ เธอจำแบรนด์นั้นได้ดีเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่มีชื่อเสียงระดับโลกและทุกปีจะผลิตแต่พวกเครื่องประดับรุ่นพิเศษที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น แม่ของเธอเคยโชคดีได้สร้อยคอมาเส้นหนึ่งและเก็บรักษามันราวกับลูกรักไม่ยอมให้ใครแตะต้องเลย นี่เพิ่งจะเคยมาเหยียบวิลล่าตระกูลอินเป็นครั้งแรกแต่อินจี้เหนียนก็ถึงกับเตรียมของขวัญต้อนรับล้ำค่าขนาดนี้ให้เลยหรือ กู้ซีเฉียวคนนี้มีอะไรดีเพียงนั้นกัน เธอคอยติดตามถังเยี่ยนหลิงมา10 กว่าปีแล้วทุกปีจะมีของขวัญมากมายส่งมาที่บ้านตระกูลอินนี้ต่อให้เป็นหมาก็คงจะถูกเลี้ยงจนเชื่องไปแล้ว แต่เธอเคยได้รับการปฏิบัติแบบนี้เสียที่ไหนตระกูลอินนอกจากถังเยี่ยนหลิงแล้วคนอื่นๆก็ไม่เคยเห็นหัวเธอเลยด้วยซ้ำเหล่าเพื่อนสนิทของเธอที่คบอยู่ก็พากันอิจฉาที่เธอได้รับการปฏิบัติจากถังเยี่ยนหลิงต่างไปจากคนอื่นๆการมีความสัมพันธ์พิเศษเช่นนี้แม้กระทั่งลูกสาวของนายกเทศมนตรีเมืองนี้ยังต้องอ่อนน้อมกับเธอ เดิมทีเธอก็นึกภูมิใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อยู่บ้าง แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้ากู้ซีเฉียวแล้วเธอนับเป็นอะไรได้ อินเฟยเฟยหายใจเข้าลึกๆพยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองวันนี้กว่าจะมาที่วิลล่าตระกูลอินได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอไม่ควรเสียงานใหญ่เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ คุณลุงคุณป้า จู่ๆเสียงดังชัดก็ดังออกมาจากด้านข้างบันได อินเฟยเฟยมองไปทางเจ้าของเสียงนั้นชั่วขณะเธอก็แทบจะหยุดหายใจ ผู้ชายที่อยู่ตรงบันไดชั้นบนกำลังประคองคุณปู่เดินลงมาเขามีท่าทีสง่างามในทุกท่วงท่า ใบหน้าหล่อเหลาของเขาแม้จะดูไร้ความรู้สึกใดๆหากแต่คิ้วคมเข้มและดวงตากลับดูอ่อนโยน ดวงตาทั้งคู่ดำขลับราวกับน้ำทะเลให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกออกมาจากร่างหนา เธอถึงกับตกตะลึงไป จนเมื่อเธอค่อยๆมาหย่อนก้นนั่งลงที่โต๊ะกินข้าวสติของเธอถึงจะดึงกลับมา เจียงซูเสวียนเหลือบมองอินเฟยเฟยแล้วลอบขมวดคิ้วหากแต่เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยื่นมือไปคีบกระดูกหมูชิ้นหนึ่งให้กับกู้ซีเฉียว อินกัวฝูที่นั่งอยู่ที่นั่งตำแหน่งประธานมองตามอย่างเข้าใจเขายิ้มอย่างมีเมตตาแม้แต่รอยย่นบนหน้าผากก็ดูผ่อนคลายลงมาก ได้ยินว่าผลคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกมาแล้วหนูเตรียมสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยไหนล่ะ กู้ซีเฉียววางตะเกียบลงหันไปมองทางอินกัวฝูก่อนจะตอบอย่างนอบน้อม หนูเตรียมจะไปสอบที่เมืองหลวงค่ะแต่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนหนูยังไม่แน่ใจเลย มุมปากของเจียงซูเสวียนยกขึ้นเล็กน้อย ที่แท้คุณหนูกู้ก็อยู่ม.6 เหมือนกันเหรอคะ อินเฟยเฟยเอ่ยโพล่งออกมาเธอยิ้มหวานให้แต่ในใจกลับไม่ได้สงบนิ่งเช่นนั้น เธอแตกต่างจากกู้ซีเฉียวเธอรู้ดีว่ากฎของตระกูลอินนั้นเข้มงวดขนาดไหน หลายปีมานี่เธอได้พบกับอินกัวฝูแทบจะนับครั้งได้และเธอก็ไม่เคยเห็นด้านที่ดูใจดีเช่นนี้ของอินกัวฝูมาก่อนและสิ่งที่ทำให้เธอตกใจมากที่สุดก็คือท่าทีที่อินกัวฝูมีต่อเจียงซูเสวียน ดูแล้วไม่เหมือนกับการเอ็นดูลูกหลานทั่วไปแต่มีความนับถือเล็กๆแฝงอยู่ด้วย การที่อินกัวฝูแสดงออกถึงความนับถือชายหนุ่มเช่นนี้ทำให้อินเฟยเฟยไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าสถานะของผู้ชายคนนี้จะสูงส่งขนาดไหน ทันใดนั้นถังเยี่ยนหลิงนึกอะไรได้บางอย่าง ฉันเกือบลืมไปเลยเฟยเฟยก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้เหมือนกัน แต่ไหนแต่ไรมาคะแนนของเธอก็ไม่แย่หนูเช็คผลหรือยังล่ะ เช็คแล้วเมื่อเช้าวันนี้ค่ะ อินเฟยเฟยตั้งใจชำเลืองมองเจียงซูเสวียนผลการเรียนของเธออยู่ในอันดับต้นๆของโรงเรียนเสมอนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอภูมิใจเป็นที่สุด เธอคิดดังนั้นจึงเบนสายตาไปที่กู้ซีเฉียว คะแนนรวมได้671สูงกว่าคะแนนกำหนดผ่านขั้นต่ำของมหาวิทยาลัยอยู่ที่100คะแนนติดอยู่ใน100คนแรกของเมืองค่ะ ทำได้ดีมากเลยนะ ถังเยี่ยนหลิงเอ่ยปากชมแม้แต่อินกัวฝูที่ไม่ได้มองหน้าเธอตรงๆก็ยังเอ่ยชมไม่เลวเลย มุมปากของอินเฟยเฟยอดไม่ได้ที่จะยกยิ้มแต่เธอก็พยายามอย่างเต็มที่ในการหักห้ามความดีใจนี้เอาไว้ พลันหางตาของเธอก็เหลือบมองไปที่กู้ซีเฉียวใบหน้าเรียวซีดขาวของฝ่ายตรงข้ามยังเรียบเฉยอยู่เช่นนั้นไม่แสดงสีหน้าใดๆกู้ซีเฉียวไม่พูดอะไรออกมาคนอื่นกลับทนไม่ได้แทนอินเฟยเฟยคนนี้ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน กล้ามาอวดคะแนนต่อหน้าคนที่ทำคะแนนสูงสุดในปีนี้อินเศร้าหยวนหัวเราะขบขันจากนั้นก็เอ่ยด้วยท่าทีเฉื่อยชา พ่อแม่ทั้งสองคนลืมจุดประสงค์ของคืนนี้ไปแล้วเหรอครับ ให้ตายสิดีใจจนเกือบลืมเลย ถังเยี่ยนหลิงปรบมือ วันนี้พวกเรามาเพื่อฉลองผลการสอบของเฉียวเฉียวยังไงล่ะ เอ๋มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ อินกัวฝูวางตะเกียบลงมองไปทางกู้ซีเฉียวด้วยท่าทีแปลกใจ เธอได้แต่ยิ้มยิ้มไม่ตอบอะไรรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องอวดเลยพลันมองไปที่แขนด้านขวาของอินกัวฝูแล้วเกิดความคิดบางอย่าง ใช่แล้วเด็กน้อยคนนี้ไม่เพียงแต่สอบได้คะแนนสูงสุดของเมืองแต่ยังได้คะแนนสูงสุดระดับประเทศเลยครับคุณปู่ ไม่ว่าจะมหาวิทยาลัย A มหาวิทยาลัย B หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยที่ฮ่องกงไต้หวันต่างโทรมาหาพี่เจียงให้วุ่นเพื่อจะแย่งตัวเธอ ดังนั้นวันนี้เลยมาเลี้ยงแสดงความยินดีให้เธอกันครับ อินเศร้าหยวนลูบคางตนเองมองไปที่อินเฟยเฟยที่นั่งหน้าดำหน้าแดงอยู่อย่างนั้นก่อนจะเอ่ยออกมาเป็นใน คุณปู่ไม่ตบรางวัลให้สักหน่อยเหรอครับ ตอนที่ 79 ทางเดินนับแต่นี้ต่อไป นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว อินกัวฟูหัวเราะออกมาอย่างเบิกบานในตอนแรกที่เขารู้ว่ามีคนอย่างกู้ซีเฉียวคนนี้อยู่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านตระกูลอินวิสัยทัศน์ของเขาย่อมสูงกว่าปกติระดับหนึ่งอยู่แล้ว แม้ว่าจะยังเทียบกับบางตระกูลในเมืองหลวงไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิด ดังนั้นจะพูดว่าเขามีพลังอำนาจล้นฟ้าคงไม่ถือว่าเป็นเรื่องเกินจริง การที่ลูกหลานเขาเหล่านี้หาหลานสาวบุญธรรมมาให้แถมยังมีชื่อเสียงไม่ดีโดนตราหน้าว่าเป็นลูกนอกสมรสอีก แม้เขาจะไม่พอใจแต่ด้วยเห็นแก่หน้าของเจียงซูเสวียนเขาจึงทำเป็นไม่มีอะไร วิลล่าตระกูลอินกว้างขวางขนาดนี้แค่เพิ่มสมาชิกเข้ามาหนึ่งคนก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร หากแต่เบื้องลึกในจิตใจของเขากลับดูถูกลูกนอกสมรสจากตระกูลกู้นี้ ตอนที่เขาเดินลงมาชั้นล่างสังเกตเห็นเด็กหญิงตัวเล็กกิริยาท่าทางดีหน้าตาดีไม่ด้อยกว่าลูกสาวผู้มีอันจะกินคนอื่นๆเลย แม้แต่เขายังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกชอบในความเชื่อฟังถ่อมตัวของเด็กหญิงคนนี้ ยิ่งได้รู้ว่าเธอได้ตำแหน่งคะแนนสูงสุดทั้งระดับเมืองและระดับประเทศ ความเอ็นดูของเขาที่มีต่อเด็กคนนี้ก็พุ่งขึ้นสูงจนถึงจุดสูงสุด การได้อันดับหนึ่งทั้งสองระดับเช่นนี้ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดทุกปีทั้งประเทศจะมีเพียงหนึ่งคนมีพรสวรรค์ที่มีสิทธิ์ได้ตำแหน่งนี้ อินกัวฝูคิดไปมาก็หยิบเอาพู่กันหมึกกระดาษและแท่นฝนหมึกที่เขาหวงแหนมามอบให้เธอ ซึ่งถือว่าเป็นการยอมรับให้เธอเข้ามาเป็นลูกหลานตระกูลอินแบบไกลๆด้วย อินเศร้าหยวนกับถังเยี่ยนหลิงรู้สึกโล่งใจทันทีของขวัญชิ้นนี้ไม่ถือว่าสำคัญการได้รับการยอมรับจากคุณปู่อินต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อรวมกับที่อินเศร้าหยวนมอบลัมโบกินี่คันหนึ่งเป็นของขวัญให้เธอด้วยแล้วค่ำคืนนี้กู้ซีเฉียวได้รับของขวัญจนมือไม้อ่อนไปหมด อินเฟยเฟยสองมือกำหมัดแน่นฝ่ามือขาวนุ่มของเธอปรากฏหยดเลือดเล็กๆขึ้น ริมฝีปากของเธอไร้สีเลือด เมื่อหนึ่งวินาทีที่แล้วเธอยังภูมิใจกับผลคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยของตนอยู่เลย วินาทีต่อมาเธอก็เหมือนกับโดนอินเศร้าหยวนตบหน้าเข้าเต็มๆเธอไม่ใช่เป็นแค่ลูกนอกสมรสที่มาจากชนบทหรอกหรือ อยู่ชนบทแบบนั้นทำไมถึงได้รับการศึกษาดีๆด้วยแถมยังสอบได้คะแนนสูงสุดของประเทศอีกต่างหาก นึกไปว่าวันนี้ทั้งวันเพื่อนๆทั้งรุ่นต่างพูดกันแต่เรื่องคนที่สอบได้คะแนนสูงสุดกับสอบได้ที่สองของปีนี้ คนที่ทุกคนต่างชื่นชมก็คือคนตรงหน้าเธอนี่เองไม่เพียงเท่านั้นคนตรงหน้ายังได้รับความรักความเอ็นดูจากคนตระกูลอินทั้งเด็กและแก่อีกด้วย กรดเปรี้ยวในใจของเธอแทบจะกระอักออกมาต่อให้เธอจะแซงว่าตัวเองเป็นคนดีแค่ไหนอินเฟยเฟยก็ไม่สามารถปกปิดนิสัยแท้จริงของตนได้ แต่ก่อนเธอไม่มีคู่แข่งจึงไม่รู้ว่าความอิจฉาคืออะไรพอมาตอนนี้มีคู่แข่งที่ไร้กาจเช่นนี้ทำเอาเธอไม่สามารถสงบสติอารมณ์ลงได้ทัน ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มแข็งทื่อออกมาถังเยี่ยนหลิงเหลือบมองเธอจากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าก็จางลง ด้วยสายตาของผู้ใหญ่อย่างเธอก็พอจะรู้ว่าอินเฟยเฟยคิดอะไรอยู่ วันนี้ที่ให้อินเฟยเฟยมาก็เพื่อทำให้กู้ซีเฉียวมีความสุขแต่มาถึงตอนนี้เธอเห็นแล้วว่าการที่เชิญอีกฝ่ายมานั้นคือความผิดพลาด ทันใดนั้นอินเฟยเฟยที่สะกดกลั้นความเกลียดชังอยู่นั้นก็มองเห็นสายตาของถังเยี่ยนหลิงที่มองมายังเธอ ใบหน้าของเธอซีดขาวร่างกายสั่นอย่างควบคุมไม่ได้มือเท้ารู้สึกเย็นวาบเนื้อตัวมีเหงื่อเย็นไหลออกมา ถังเยี่ยนหลิง กำลังจะทิ้งเธอแล้วแน่ๆจนถึงตอนนี้ทุกสิ่งที่เธอมีในครอบครัวล้วนแต่มาจากการที่ถังเยี่ยนหลิงเอ็นดูรักใคร่เธอ หากต่อแต่นี้ไปเธอต้องสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปก็เท่ากับว่าเธอจะไม่เหลืออะไรเลยจริงๆเธอกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างว่างเปล่าแต่กลับไม่มีใครสนใจเธออีกแม้แต่บรรดาคนรับใช้ก็ยังเมินเธอ อินเฟยเฟยมารู้ตัวอีกทีก็ช้าไปแล้วว่าเธอจบแล้ว วันนี้เป็นเพียงการฉลองผลคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเธอเท่านั้นเดี๋ยวเรายังต้องรีบหาวันมงคลที่จะทำพิธีอีกที งานฉลองรับเธอเข้ามาเป็นคนในตระกูลพวกเราต้องจัดให้ยิ่งใหญ่เอิกเกริก อินกัวฝูเป็นคนมีอำนาจบารมีมากแค่เพียงเขาเอ่ยปากพูดคนตระกูลอินก็ไม่มีใครกล้าค้านเขา จัดพิธีดูจะทางการเกินไปหรือเปล่าคะ กู้ซีเฉียวพูดปรึกษาเสียงเบากับเจียงซูเสวียน แค่จัดพอเป็นพิธีก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอคะ เจียงซูเสวียนแนบกำปั้นกดลงที่ริมฝีปากเพื่อสะกดกลั้นรอยยิ้มบนริมฝีปาก เขาย่อมจะรู้ว่าสาวน้อยคนนี้ขี้เกียจไม่ชอบความวุ่นวายแต่ครั้งนี้เขาจะยอมปล่อยให้เธอทำตามใจไม่ได้ นึกถึงครั้งก่อนตระกูลกู้ก็ไม่ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับเธอเข้าบ้านอย่างเป็นทางการคิ้วเข้มของเขาก็ขมวดมุ่นเล็กน้อย คุณปู่อินท่านอายุมากแล้วแต่ท่านชอบความครึกครื้นเธอหักใจปฏิเสธท่านได้ลงเหรอ กู้ซีเฉียวเธอกำลังแพ้ ค่ำคืนนี้กู้ซีเฉียวถูกถังเยี่ยนหลิงบังคับให้ค้างคืนเสียที่นี่เจียงซูเสวียนในตอนแรกคิดอยากหาทางช่วยปฏิเสธอ้อมๆแต่เมื่อเห็นหน้างามราวหยกของเธอเปื้อนรอยยิ้มอันแสนอบอุ่นก็ได้แต่กลืนคำพูดที่กำลังจะเอ่ยลงคอไปตามเดิม ช่างเถอะแค่เธอมีความสุขก็พอแล้วตระกูลอินนี้ก็ช่างรู้จักดูแลคนเหลือเกินเจียงซูเสวียนหรี่ตาน้อยๆรู้สึกพอใจ กู้ซีเฉียวไม่รู้ว่าเจียงซูเสวียนเอาจริงที่ตกลงให้เธออยู่ค้างเธอมองไปที่เจียงซูเสวียนด้วยความประหลาดใจ อีกฝ่ายกลับเพียงแต่ลูบหัวของเธอด้วยท่าทางที่นุ่มนวลเป็นพิเศษ ไปดูห้องพักกับคุณป้าเถอะ ใช่ๆฉันจัดเตรียมไว้ตั้งนานแล้ว ถังเยี่ยนหลิงมองมาที่กู้ซีเฉียวด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความคาดหวังห้องที่ให้กู้ซีเฉียวพักเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงข้ามกับห้องอินเซ้าหยวน ทั้งห้องตกแต่งด้วยโทนสีฟ้าอ่อนแต่ไม่ได้ดูเลี่ยนจนเกินไปที่พื้นปูด้วยพรมผืนหนา ตรงกลางเป็นเตียงเจ้าหญิงสีขาวหน้าต่างบานทั้งกว้างทั้งใหญ่สูงจากพื้นจรดเพดานพร้อมมีเสื่อทาทามิและโต๊ะกลมขนาดเล็กทำให้ดูเรียบร้อยและประณีตมาก ฉันให้คนตีทะลุห้องนอนกับห้องเก็บของที่อยู่ข้างกันเห็นเซ้าหยวนบอกว่าหนูชอบวาดภาพฉันเลยทำเป็นห้องหนังสือเล็กๆไว้ให้ ผนังห้องนอนกับห้องหนังสือถูกตีทะลุแล้วเอากระจกแผ่นใหญ่มากั้นไว้ ในห้องหนังสือมีชั้นวางหนังสือไม้โบราณอยู่แถวหนึ่งด้านบนมีกองหนังสือที่วางจัดไว้อย่างเรียบร้อย รอบๆยังมีขาตั้งที่วาดรูปสีที่ใช้วาดรูปและกระดาษวาดรูปวางอยู่ เดิมทีเธอเคยอิจฉาห้องนอนของกู้ซีจินแต่มาวันนี้เธอมีห้องนอนที่หรูหรากว่ากู้ซีจินเสียอีกกู้ซีเฉียวหลุบตาลงปกปิดสายตาพอใจของตนไว้ เจียงซูเสวียนเองก็รู้สึกประหลาดใจมากไม่ว่าตระกูลอินจะทำด้วยเหตุผลกลใด แต่แค่น้ำใจในครั้งนี้ก็ทำให้เขาจำไว้ไม่ลืมแล้วค่ำคืนนี้บางคนนอนหลับฝันดีแต่บางคนกลับนอนไม่หลับทั้งคืน ป้ายสองป้ายแขวนอยู่ด้านนอกประตูโรงเรียนมัธยมอีจงในเมืองเอ็น ป้ายหนึ่งมีเนื้อหาแสดงความยินดีนักเรียนทั้งสองคนจากโรงเรียนนี้ที่ได้ครองทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองระดับจังหวัด ส่วนอีกป้ายมีเนื้อหาแสดงความยินดีที่นักเรียนทั้งสองคนต่างก็ได้ครองทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองของประเทศด้วย สิ่งนี้ทำให้โรงเรียนอื่นๆพากันอิจฉาตาร้อนโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมชิงเฉิง ปีที่ผ่านๆมาตำแหน่งคะแนนอันดับหนึ่งล้วนมาจากนักเรียนของโรงเรียนมัธยมชิงเฉิง โรงเรียนนี้จัดเป็นโรงเรียนของเหล่าคนชนชั้นสูงมีคณาจารย์ระดับสุดยอดที่จริงที่หนึ่งของโรงเรียนพวกเขาในปีนี้ก็มีคะแนนสอบที่ใช้ได้ หากไปอยู่ที่อื่นก็คงได้เป็นอันดับหนึ่งไปแล้วคิดไม่ถึงว่าปีนี้โรงเรียนมัธยมอีจงจะมีมารร้ายสองคนปรากฏขึ้นทำเอาบทบางคนเก่งๆคนอื่นเสียมิตร บรรดาหนังสือพิมพ์และสื่อรายใหญ่หลายสำนักพากันประโคมข่าวดีอันนี้จนทำให้ในวันรุ่งขึ้นเด็กอัจฉริยะทั้งสองก็กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ เมื่อกู้ซีเฉียวมาถึงที่โรงเรียนมัธยมอีจงก็ตรงเข้าไปที่ห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนก็หันมามองกู้ซีเฉียวยิ่งมองยิ่งพอใจ นับตั้งแต่เกิดเรื่องขโมยภาพวาดนั้นขึ้นเขาก็ให้ความสนใจกับกู้ซีเฉียวอย่างใกล้ชิด ตอนนี้ดูเหมือนว่าเด็กหญิงคนนี้จะทำให้เขาพอใจจนถึงที่สุดแล้ว สายตาของเขาหันไปมองลั่วเหวินหลังอีกครั้งเดิมที่เขาคิดว่าพวกเขาโชคดีมากแล้วที่โรงเรียนอีจงรับนักเรียนอย่างลั่วเหวินหลัง ที่ไหนได้สุดท้ายกลับมีม้ามืดปรากฏตัวมาตอนท้ายที่สุดน่าแปลกใจจริงนี่มันทำให้ทุกคนพากันประหลาดใจมากจริงๆผู้อำนวยการโรงเรียนมองพวกเขาทั้งสองอย่างใจดี พวกเธอมีมหาวิทยาลัยที่อยากสมัครแล้วหรือยังหรือถ้าพวกเธออยากไปเรียนเมืองนอกฉันก็พอจะช่วยได้นะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่เป็นห่วงขนูตัดสินใจได้แล้วว่าจะเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนค่ะ กู้ซีเฉียวปฏิเสธความหวังดีของผู้อำนวยการผู้อำนวยการโบกมือเขาพอจะเดาคำตอบของกู้ซีเฉียวได้การที่เธอมีคนหนุนหลังที่แข็งแกร่งขนาดนั้นมีหรือที่สาวน้อยจะสนใจกับตัวเลือกในมือเขาที่มี คำพูดของเขาตั้งใจพูดให้ลั่วเหวินหลังฟังต่างหากเพราะเขารู้เกี่ยวกับครอบครัวของลั่วเหวินหลัง ดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือกับอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลั่วเหวินหลังเงยหน้าขึ้นมาเผยให้เห็นใบหน้าที่อ่อนโยนที่คิดไม่ถึงคือเขาก็ปฏิเสธในน้ำใจของผู้อำนวยการคำตอบของเขาทำให้ผู้อำนวยการต้องตกใจ เดิมทีเขาคิดว่าลั่วเหวินหลังจะยอมรับอย่างง่ายดายในท้ายที่สุด เพราะการที่อยู่ในประเทศนี้ต่อไปคงไม่เป็นผลดีต่ออนาคตของเขาอีกทั้งตระกูลนั้นก็ไม่ควรไปมีเรื่องด้วย งั้นก็ได้ต่อไปถ้าเจอปัญหาอะไรก็มาหาครูได้เสมอนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนยิ้มและโบกมือให้ทั้งสองคนกลับไปด้วยใบหน้าพึงพอใจประโยคสุดท้ายของเขาต้องการบอกกับลั่วเหวินหลัง